สวัสดีครับ อยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูตะกรุดมหาพรหมครอบจักรวาลนะคะ สร้าง สี่แปดเก้า ดอกนะคะ ขนาด สองจุดห้า นิ้ว มีโค้ดเลขกำกับทุกดอกนะครับ เป็นของอาจารย์ประสูตินะครับ วัดถ้ำพระพุทธโกษีย์นะครับ วัดในวัดเตานะฮะ หรือว่าเรียกอีกอย่างว่าวัดเตานะ เป็นของภาคใต้ครับ อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะฮะ นี่เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราพามาดู มีเลขโค้ดกำกับทุกดอกนะครับ ในข้างในก็จะมีตอนทำพิธีนะครับ เป็นเลขยันต์เลขอะไรก็นี่ของอาจารย์ประสูตินะครับ วัดถ้ำพระพุทธโกษีย์นะครับ สายเขาอ้อตักศิลาวัดถ้ำพระพุทธโกษีย์นะครับ สายเขาอ้อสายอาบน้ำว่านอะไรพวกนี้ฮะก็จะมีกำกับนะครับ มีประวัติเอ่ย มี เอ่อ ตั้งนะโมสามจบ มีคาถาพระคาถานะครับ มีประวัติของพระอาจารย์ด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ แคปเอาแล้วกันนะ <laughs> นี่ ตะกรุดตอกโค้ดตอกเลขกำกับทุกดอกครับ เป็นเนื้อตะกั่ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวตะกรุดกันดีกว่า นะฮะ อือหือ สวยนะ มีทั้งหมด เดี๋ยวผมนับให้ดูเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะฮะ รวมอันใหญ่ก็แปด แปด นี่เป็นเลข infinity นะ ไม่มีที่สิ้นสุดเลย แล้วถ้าถามว่า อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วใช่ไหม ไม่ใช่เหล็กใช่ไหม นิ่มนะครับ ถ้าเป็นเหล็กอะตรงนี้จะขาดครับ เชือก ผม ผมพูดได้เลยนะ ว่าใครห้อยตะกรุดอะ ระวังตรงนี้ไปบาดนะครับ แล้วมันก็จะขาด แต่ถ้าเป็นตะกั่วมันก็จะไม่คมนะครับ เนี่ย มือผมลูบมาไม่ค่อยคมนะ มันเป็นตะกั่วครับ และอันนี้น่าจะเป็นเชือกเทียน เชือกเทียนสีแดงฮะ เขาหา เขาบอกว่ามีเลขทุก ทุกอันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขกันดีกว่า อันนี้เลขอะไรเอ่ย สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์ ตะกรุดยาวประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมวัดให้นะ ประมาณเมตรกว่าครับ ตะกรุดเนี้ย ยาวเมตรกว่า อันนี้ก็จะเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ตะกั่ว หนัก หนักอยู่นะ <laughs> ใน ใน ในความคิดผมนะ เม็ด เม็ดเล็กๆเนี่ย หนักกว่า เอ่อ ใบ ใบใหญ่อีกอะ ใบใหญ่ยังดูเบาไปเลยอะ เป็นตะกั่วหล่อมานะเนี่ย อัน อันนี้รีวิวแบบ ผม ผม ผมดูยังไงก็ พูดอย่างนั้นเลยนะ อันนี้นึกว่าเลขโค้ดไม่ใช่เลขโค้ดนะ น่าจะเป็นหล่อมาครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะสายเขาอ้อ หล่อมาครับ แล้วก็ถักเชือกมา แล้วก็เป็นตะกรุดคาดเอวนะครับ แล้วก็ที่ผมดูเขารีวิวนะฮะ คือ เขาก็บอกว่าคาดเอวได้นะ เข้าห้องน้ำได้ ใส่นอนใส่อะไรก็ได้นะฮะ เนี่ย ผมก็ว่าดีนะ ใครที่มีขึ้นครูไว้แล้วก็ อยากจะหาตะกรุดไว้คาดเอวอ่ะ ก็ ประมาณนี้เลย ครอบคลุมนะครับ ในด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดเมตตามหานิยมนะครับ นี่จบเลยในดอกนี้ดอกเดียวเป็นสายเขาอ้อนี่ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่ ทำพิธี ทำพิธีก็ มีพระอาจารย์เยอะนะ มาทำพิธีอ่ะ ก็ประมาณนี้นะ <laughs> ผมรีวิวไม่เก่งหรอก แต่ก็ บูชามาแล้วก็รีวิว อันนี้น้องเขา รุ่นน้องนะครับ เขาฝากหาตะกรุดมาให้หน่อย อันนี้ผมก็เอาของ ของดีของแท้มาเลยนะครับ ไม่ได้เอาแบบว่า ไปหยิบของเก๊มาหรือเปล่าอย่างเงี้ย เอา จากวัดเลยครับเนี่ย จากวัดเลย มีเลขโค้ดตอกกำกับ ข้างในนี้น่าจะเป็นยัน จานมือแล้วก็ ร้อยเชือกมา ประมาณนี้เลย น้องเขาให้ผมหาตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็ปาไปเกือบครึ่งปีมาแล้ว ผมพยายามจะไปหาสายเหนือมานะครับ ไม่ค่อยมีทำตะกรุดกันนะครับ ผมก็เลย ไปเจอในสายใต้ อู้สายเขาอ้อ อาบน้ำว่านนะฮะ ก็เลยเช่าบูชามา อันนี้ผมจะไม่เอาอะไรของน้องเลยนะ เอาจริงๆ ผม โอนไปเท่าไหร่อ่ะผมก็จะเอาเท่านั้นเลย อยากจะให้น้องเขาบูชาไว้นะครับ เดี๋ยวจะให้น้องเขาติดตัว เพราะว่าน้องเขาขึ้นครูมาแล้วก็ครอบครูมาแล้วครับ ก็เลยอยากจะมีตะกรุดไว้ ไว้ครอบครูอีกอย่างเงี้ย เพราะว่าเห็นที่คุยที่คุยคุยกับน้องเขาที่เออสนิทกันนะคะ ก็บอกว่าถ้าน้องเขาจะออกบ้านมาเขาก็จะห้อยพระห้อยอะไรตลอดเลย แล้วก็อยากจะมีตะกรุดไว้ครอบเอวไว้สักเส้นหนึ่งเนี่ย เนี่ยสวยเลย เส้นแดงด้วย ผมก็หามาให้น้องเขาได้อะนะ <laughs> ผมก็เลยบอก เอ้ยน้องพี่ยืมมารีวิวแป๊บหนึ่งนะ ถ้าใครสนใจไม่รู้ว่าผมว่าไม่น่าจะมีแล้วนะ <laughs> ถ้าใครหาหาบูชาได้ก็ ก็โอเคนะ สี่แปดเก้า สร้างน้อยฮะ สี่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ดอกเอง แล้วก็ขนาดความยาว สองจุดห้า นิ้ว ขนาดความยาว สองจุดห้า นิ้ว มีเลขโค้ดกำกับทุกดอกนะฮะ ก็ประมาณนี้ ถ้าใครหาบูชาก็ลองดู แต่มีจะมีของสายใต้เหรอ ก็จะมีของหลวงปู่อิ่มอยู่นะครับ อ่า สายใต้นะฮะ หลวงปู่อิ่มสร้างวัตถุมงคลก็เยอะอยู่ แต่นี่เป็นของอาจารย์ประสูตินะครับ วัดถ้ำพระพุทธโกษีย์นะฮะ หรือว่าวัดในเตาเงี้ย ก็ไม่เชื่อก็ลองหาใน Google นะฮะว่าวัดเป็นยังไงบ้าง หรือว่า เอ่อ อยากจะไปเที่ยว หรือว่าอยากจะไปหาบูชา ก็ลองไปดูนะครับ ยังไงก็มีแค่นี้แหละ ขอบคุณครับ ขอบคุณรับชมรับฟังนะครับ เผื่อมี เอ่อ ตะกรุดหรือว่ามีพระหรือว่ามีอะไรใหม่ๆมา เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ฟังให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ